แปลว่าดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยกลายเป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้า
แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เพียงพอที่จะให้เกษตรกรเอาไว้ขุดแหล่งน้ำเอาไว้บรรเทาภัยแล้งได้
จุรินทร์นี่คือฝ่ายค้านคุณภาพเลย ก้าวไกลนี่คุณศิริกัญญานี่คือฝ่ายค้านนี่ไร้คุณภาพเลยดีกว่า
ภายหลังการประชุมร่วมกันรัฐสภาพิจารณาเรื่องด่วนคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาโดยพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยครับก็ได้โต้เดือดและก็ประท้วงกันวุ่นวายทำเอาชาวเน็ตครับต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเช่นเดียวกับหนุ่มคนไทยรักชาติครับก็ได้ออกมาอัดคลิปถึงประเด็นดังกล่าวเปรียบเทียบชัดพรรคฝ่ายค้านระหว่างการอภิปรายของคุณไหมศิริกัญญาขุนคลังของก้าวไกลกับท่านจุรินทร์ของพรรคประชาธิปัตย์จะเห็นได้เลยว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพส่วนก้าวไกลนั้นไร้คุณภาพพร้อมซัดเดือดวิโรจน์แสดงพฤติกรรมหยาบคายในสภาไม่ให้เกียรติใครไม่ให้เกียรติประชาชนไม่ให้เกียรติรัฐสภาเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
ฝ่ายค้าน ก็คือพรรคก้าวไกลอีกพรรคหนึ่ง คุณศิริกัญญานะครับ ที่เคยเสนอ โดนเสนอชื่อเป็น รมต.กระทรวงการคลังนะครับ ก็ขึ้นมาอภิปรายเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะฮะ สำหรับตัวผมนะ หาสาระไม่เจอเลย พอเป็นเรื่องเป็นราวที่มันแบบว่า เป็นหัวข้อสำคัญในการอภิปราย กับรัฐบาลเนี่ย ยิงคำถาม ออกมานี่คือไร้คุณภาพมากเลย เลอะเทอะเปอะปะไม่ได้ประโยชน์ เงิน 10,000 บาทจะเอาไป ขุด หาน้ำได้ไหมเงิน 10,000 บาทมันคนละเรื่องคนละราวเลยศิริกัญญา พรรคก้าวไกลนี่เวลาแบบว่าเอาแบบเป็นเนื้อหาสาระเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะ คือศิริกัญญาเนี่ยมาเทียบกับท่านจุรินทร์เนี่ย ของประชาธิปัตย์เนี่ยโอ้โหท่านจุรินทร์นี่เมื่อวานวันที่11นี่เมื่อวานซืนวันที่11นี่ออกมาถามคณะรัฐบาลเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่โอ้โหชัดเจนมากเลยตรงใจประชาชนมากเลย พอถึงเวลาของพรรคก้าวไกลที่ออกมาสอบถามเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทของเพื่อไทยนี่คือคนละเรื่องเลย คุณจุรินทร์นี่คือฝ่ายค้านคุณภาพเลย ก้าวไกลนี่คุณศิริกัญญานี่คือฝ่ายค้านนี่ไร้คุณภาพเลยดีกว่า นะฮะ แล้วก็อะไรรู้ป่ะฮะเมื่อวานไอ้วิโรจน์ เก่งไอ้เรื่องเก่งแต่เรื่องแบบนี้ไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะ เก่งแต่เรื่องด่าเขาว่าเขา ใช้คำหยาบคายในสภา ไอ้วิโรจน์ว่าไงป่ะฮะไอ้วิโรจน์บอกว่า ผมอะ ไม่เป็นน้องท่านหรอก เพราะว่าผมไม่มีพี่ชายสันดานแบบนี้ ส่วนตัวผมนะผมว่านะคุณวิโรจน์นะ คุณน่ะสันดานมากกว่า สันดานมั่ว สันดานแบบโอ้โหหยาบโลนมากเลย ที่เข้าไปนั่งนี่รัฐสภาทรงเกียรตินะวิโรจน์ หัดให้เกียรติสภาบ้างให้เกียรติสสด้วยกันด้วย แล้วก็ ให้เกียรติประชาชนด้วย นะ ไปใช้คำอะไรนี่แบบโอ้โหเก่งแต่เรื่องแบบนี้ เก่งแต่เรื่องด่าเรื่องใช้วาทกรรมโดยที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์เลย ไอ้เรื่องที่จะเป็นประโยชน์เนี่ย แทนที่จะแถลงให้มันแบบได้เนื้อได้น้ำหน่อย ศิริกัญญาก็เละเทะไปหมดโอ้ไร้ประโยชน์มากเลย ไม่มีคุณภาพเลย ดีแต่สร้างวาทกรรมดีแต่ด่าเขา และไอ้ที่งามไส้อีกเรื่องนึงนะ ถามหน่อยไอ้พรรคก้าวไกล คุณไปถามคณะรัฐบาลเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะ จะยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือไม่ แล้วก็จะยุบกอรมน หรือเปล่า มันมีประโยชน์อะไรกับประชาชนทั้งประเทศวะเนี่ย ทำไมอ่ะ ใต้ยังมีเหตุการณ์ไม่สงบอยู่เลยนะ พรรคก้าวไกลก็ไปบริหารจัดการเลยไหมล่ะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะไปดิ ไปเลยถ้าเกิดว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วจะให้ยุบกอรมนเนี่ยถามว่า ยุบกอรมนแล้วใครจะดูแลเรื่องความปลอดภัยของประชาชนตาดำๆของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่คุณพูดเนี่ยจะให้ยุบกอรมนเนี่ยแล้วคุณมาเที่ยวอ้างงบนั่นงบนี่เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะ คุณสนับสนุนหรือเปล่า สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงอะไรหรือเปล่า แล้วก็มันก็ไปเชื่อมโยงกับไอ้พวกนักศึกษาที่ว่าจะขอแบ่งแยกดินแดนอะไรพวกนี้ ความไม่สงบทั้งนั้นเลยนะพรรคก้าวไกล คุณเอาเนื้อหาสาระที่มันมีประโยชน์เรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยทำไมคุณไม่เล่นเรื่อง สินค้าเกษตรราคาตกต่ำทำไมคุณไม่เล่นเรื่อง ข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคราคาสูงทำไมคุณไม่เล่นเรื่องนี้อ่ะ คุณไปเล่นเรื่องยุบกอรมน ยกเลิกพรกฉุกเฉิน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศิริกัญญาก็มาแถลงเรื่องเงินดิจิตอลก็ไม่ได้เนื้อได้น้ำเลยผมบอกตรงนะ ผมอะยังมีความรู้เรื่องเงินดิจิตอลมากกว่าศิริกัญญาอีกผมบอกให้ มันเกิดความเสียหายแน่นอน เงิน550,000 ล้าน560,000 ล้านเนี่ย ใช้มาเนี่ยใช้งบประมาณเนี่ยแล้วทำไมคุณไม่สวนไอ้คุณจุลพันธ์ของพรรคเพื่อไทยอ่ะที่บอกว่าประเทศไทยไม่เหมาะสมจะเป็น รัฐสวัสดิการเนี่ยแต่จะทำโครงการดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย เอาเงินไปถลุงเนี่ยเละเทะไปหมดเนี่ย พวกคุณนี่มันไม่มีความรู้เลยนี่ว่าเนี่ย ซักเรื่องซักราวเอาเรื่องอะไรไม่รู้มาพูดโอ้ เละเทะไปหมด พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไงนี่ผมมาเล่าให้ฟังนะ ว่าระหว่างฝ่ายค้านเนี่ยก้าวไกลกับประชาธิปัตย์เนี่ย คือคุณภาพกับไร้คุณภาพเนี่ยมันมองเห็นชัดเลยแล้วช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะเราจะเห็นอะไรอย่างนี้เลย ผมบอกให้ไอ้วิโรจน์ก็ด่าอย่างเดียว ไอ้ ตอนนี้ชูไอ้นี่ขึ้นมาละไอ้อะไรนะไอ้ที่ว่าเป็นแกนนำม็อบเมื่อก่อนเนี่ย เริ่มชูไอ้นี่ขึ้นมา ปั่นปั่นปั่นเก่งแต่ปั่นน่ะ ปวดหัวจะถามอะไรก็ไม่มีประโยชน์เลยรักพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเรารักกันนะครับ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตครับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง